สวัสดีนะครับผมแล้วนี่ก็คือการอัปเดตของแทโอเทพเจ้า มาแล้วครับผม นะ ส่วนตัวก็อยากให้มันได้50เป็นอย่างต่ำ ถ้าได้60ก็จะดีแต่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ มา ส่วนงบประมาณที่เปิดในตอนนี้มีนับแล้วก็ประมาณ 1,850 โรฉะนั้น
당신의 운명 이
เลยกันไปยาวๆมีกิจกรรมเซฟอัพเหมือนเดิม
궁금하신가요?
นะขอให้ได้3บ่อยๆหรือ2ก็ได้หรือ1ก็ดีไปลุย อะไรแดงออกเลยเหรอ โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไร โอเคไปเลย อะไรค้างอะไรวะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เฮ้ย
세상의 모든 악업을
การลบล้างบอกกับอันเลวร้ายถ้าผม
내가 짊어진
ถือเป็นโชคชะตาแล้วกันข้าต้องแบกไว้
이제 숙 명 모든 악을
โอ้ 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 ได้แล้ว ได้แล้ว วัด อะไรกดไปยังไม่เท่าไหร่เลย ตัวแรกมาแล้ว ได้การันตี2เลยเนี่ยดิโอ้โห เฮ้ย เอาอ่ะ โอ้ย เล่นต่อก็ได้เกมไป เอาแล้วเอาแล้วลุยเลยกันต่อ มันอาจจะเป็นแค่รอบเดียวก็ได้นะมั้งไม่น่าจะมีรอบ2หรอก แต่จากนี้ก็น่าจะยาวๆแล้วมั้ง ไปเลยไปเลย อ่ะไปครับ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าป๋าแท้ มาอีกตัวหนึ่ง มาไว้อีกแล้ว อันนี้141แน่นอน เอาไม่141ด้วยเหรอ หรือว่า141วะ อ๋อ4โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จ 3/5 ไป เลยกันต่อ เอาไว้กำลังใจรอมาแล้ว มาอีกตัวปะยัง มาอีก ยัง134และ134นี่ แล้วก็144มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า มาอีกแล้ว มารัวๆมันต้องแบบนี้ดิ เฮ้ยเอาเวลาครูดาวแป๊บนึง
세상의 모든 악업을 치우는 일, 내가 짊어진 단죄의 숙명이다. 모든 악을 끊어낼 것이다.
โอเค เอาไม่เป็นไร เฮ้ย เปิดต่อเปิดต่อ เฮ้ยไป มา มา มาอีกไม่ต้องรีบ เข้าเนื้อแล้วมา มาแน่มาหรือเปล่า3/5ไม่มาแล้ว ไม่เป็นไรเลยต่อ โอกาส70มันต้องออกแหละ สุ่มต่อสุ่มต่อ ไป มา ตี กดเลยเลย123ไม่มีไม่เป็นไร133และ143ครับ โอเคถือว่าผ่าน อันข้ามเลยกันเลยต่อ เฮ้ย ยังไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีป่ะไม่มี ลุยเปิดไปอย่างตั้งใจ ตอนนี้เหลือ120,000ยังไม่ถึงเลยนะยังไม่ถึงสเต็ป3เลยนะอันเนี้ย <laughs> โอเคขอบคุณครับ อย่างอีก ไป ไป เงียบกิ๊บ131และ141ครับ มีอยู่แล้วล่ะ อ๋อไม่มีหรอ <laughs> ไม่เป็นไร กด กด 8 9 1000อ๋อ10 2 3 1 4 1มาแน่ 70% ต้องออกแล้ว อ้าว โอ้ยรอบนี้เต็มว่ะเต็มระบบเลย 4 5 6ไม่มีหรอ เห็นค้างนาน มา 141เต็มอยู่แล้วล่ะ นะ เรียก5/5ไปไม่เป็นไร เหลืออยู่ 80,000ยังไม่มา ยังอีก มาก่อน 3/5อีกแล้วครับท่าน โอ้ย มาไว้รอบนี้มา ฮะ เหลือต่อเหลือ 60,000แล้วเนี่ย กด ไป ไป มา มาดิมาอีกรอบนึง มาอีกรอบนึง นั่นแหละไม่มาเฮ้ยไม่เป็นไร6 7 8 9รอบนี้ต้องมาได้แล้ว เร็วๆมาเร็วเข้า ครับเลย ไม่รู้ว่าได้เทโอกี่ตัวแล้วเนี่ย ไม่มีอะไร มาหรือเปล่ายัง มาอีกป่ะยัง เหลือ 30,000 แล้วเหลือ 30,000 แล้ว มาเลยปะ ยัง จะหมดตูดแล้วนะ รอบนี้แหละสาวธรรมะสาวธรรมะ ไม่เป็นไร ตีธรรมะต้องมาละ ยังไม่มายังอีก เลยจะหมดตัวเนี่ย116อ่ะต่อ ไป อืม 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 หมดแล้วเหลือ10 บีแต่ก็ยังมีจดหมายอีก ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เดี๋ยว ขอเช็คดูแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเท่าไหร่64บวก8 64บวก80มั้ง64บวก80โอเคเกือบ 2,000 โลแหละมันผมนับได้ 1,994 งั้นก็เลยครับ มาฮะมา ไม่มาฮะ อ๋อยังมีอยู่ยังมีอยู่ มีเศษอยู่นิดหน่อย มาหรือเปล่ากลางคันเนี่ย หมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว เหลือเท่าไหร่เหลือ4เหลือ สรุปคือผมเปิดไป 1,990 โร มาดูไทโอที่ผมได้กันว่าเท่าไหร่ 1,990 โร แทโอได้มา 9 ตัว มีมาไวรอบแรก แล้วก็พอรอบแรกเสร็จปุ๊บ มา3/5 3/5 แล้วก็4/5 แล้วก็ก่อน3/5มารอบนึง แล้วก็เต็มรอบ5แล้วก็3/5มาก่อน3/5อีกรอบนึง แล้วก็4/5 4/5แล้วก็ยังไม่ถึงรอบนี้ยังไม่ถึง4/5บีหมดซะก่อนสรุป ตามนี้ครับผม กี่ตัว 9 <laughs> ตัว ว้าว ถ้าบวกอัพวันนี้ มาไหนๆก็ไหนๆอ่ะ บวกเลยแล้วกัน อัพปุ๊บ รวมถึงทั้ง เอ้ย ต้องอัพนี้ก่อน ไทโอ ไทโอ สรุปได้มา 9 ตัว 1,990 โล 6 38 40 42 44 46 46ในจดหมาย ได้ให้มา12อีเวนต์ได้มาเท่าไหร่เนี่ย มาลองนับดูก่อน ดูซิว่านับไปได้มา5 5ครบ จดหมายรับไหมยับแล้ว ป๋าอยู่ไหนคะ48 50 50เดี๋ยวดูร้านค้าก่อน ผมเก็บไว้เท่าไหร่
어머, 아이템 좀 바꾸셔야겠다.
ทั่วไป เอ๊ะ
잠깐 구경 좀 하고 가요.
วิญญาณ ได้เท่าไหร่เนี่ย อ๋อ ได้50คือซื้อปุ๊บ เดี๋ยวนับก่อน กด50กัน
앞으로도 자주 애용해주세요.
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน50ใช่ไหม
앞으로도 자주 애용해주세요.
คือในร้านค้ามี50ไว้ก่อนนะ ปึ้ม ว้าว56ครับ <laughs> เล่นได้แล้วแหละนะ โอเค สรุปคือ 1,990 โล ผมได้ไทโอมา 9 ตัว แล้วก็มีของอัพจากกิจกรรมนิดนึง อ้าวมีเดียว ได้เท่าไหร่วะเนี่ย สรุปไหม น่าจะหมดแล้วนะ58 <laughs> โอเค เวล58ตามนี้ ได้มา9ตัวแทโอ50อัพเพิ่มมาอีก เท่าไหร่อ่ะ52 54 52เพราะว่า ใช้มา 5,000 เนี่ย
어머,
อันนี้ใช้มา 5,000
아이 템 좀 바꾸셔야겠다. 잠깐 구경 좀 하고 가요.
ค่าอะไรวะ นี่5,000ก็คือ50โอ้ สรุปผลก็58นะ เฮ้ ถือว่าอัพ ของดีทุ่มหมดตัว หมดใจให้กับแทโอเหลือเท่านี้แล้วครับ ก็ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับผมหวังว่าเกมนี้มันจะ อยู่กันต่อจนกว่า ภาค Rebirth จะมานะเพราะว่าภาค Rebirth นี่น่าสนใจมากจริงๆเลย ก็เล่นภาค2ไปก่อนแล้วกันผมก็เล่นเรื่อยๆตามปกตินะแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ลงไลฟ์อะไรก็ตามแต่ก็ถ้ามีกาชา ผมก็จะกดนะถ้ามีงบมานะ <laughs> ว้าว เดี๋ยวขอดูหน้าป่าอีกทีดิ อ้าวมีบทสนทนา ตืดตืดตืด
그래. 이번엔 생각보다
โอเคมีภาคเสียงไหมภาคเสียง
더 힘들어 질 수도 있을 것 같군.
แต่ภาคเสียงอลี่ไม่มีนะ อ๋อมีของทากะ เอาทีนี้มา
아직은 아니다. 실체를 파악할 때까지
ตัวตนที่แท้จริงพูดถึงใครอ่ะ
경거망 도 하지 말 라.
이제 일어설 시간이다.
나의 검을 의심하지 말아라.
ยังไงเทลก็เท่เหมือนเดิมนะ โอเคตามนี้ครับขอให้โชคดีทุกคนนะครับ ว้าว